สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผม Somtank นะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวสคริปต์ Somtank สำหรับแมป Anime Eternal นะครับก็สคริปต์ตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ somtank dot xyz นะครับทุกคนพิมพ์ลงไปเลยนะครับในเบราว์เซอร์นะว่า somtnk.xyz นะครับก็จะเจอเว็บ somtank dot xyz นะครับก็สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการซื้อนะครับก็ให้ไปดูคลิปสอนซื้อที่ผมทำไว้นะครับหรือไม่รู้ว่าคลิปนั้นลงจะลงหรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์คลิปนั้นไว้ให้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับถ้าทุกคนยังไม่เห็นแสดงว่าคลิปนั้นยังไม่ลงนะครับก็สำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับก็พอทุกคนรันนะครับก็ต้องรอมันโหลดประมาณหกสิบวินะครับก็มันจะได้หน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีหมวดหมู่อยู่ประมาณอุ้ยเยอะนะครับก็มี main ฟาร์ม สแตท สุ่มแล้วก็แชมเปี้ยน ดันเจี้ยน เควสนะครับแลกเปลี่ยนอัปเกรดทรัพยากรแล้วก็ตั้งค่านะครับก็นี่สามารถตั้งชื่อ config นะครับแล้วก็เซฟโหลด delete ได้ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาที่หน้าหลักกันก่อนนะครับหน้าหลักก็จะเป็นเครดิตครับไม่มีอะไรมากสคริปต์ตัวนี้เนี่ยผมร่วมทำกับ Oxybug Hub นะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่องเขาได้นะครับหรือว่าจอย Discord เขาก็ได้นะครับแล้วก็มาที่กันหมวดหมู่ฟาร์มครับหมวดหมู่ฟาร์มก็จะมี Auto Kill แล้วก็ Auto Kill Mode Teleport to Kill Select Monster นะครับ Select Monster ก็คือในโลกที่เราอยู่เนี่ยอันนี้ผมโลกอยู่โลกหนึ่งนะก็เปิดขึ้นมามันจะมีนี่ครับก็เป็นชื่อของตัวในโลกนั้นนะครับเราสามารถเลือกแบบ target ไปแบบเป้าหมายเดียวได้นะครับว่าเออเราต้องการฆ่าตัวนี้โดยเฉพาะหรือว่าเราต้องฆ่าตัวไหนโดยเฉพาะก็สามารถติ๊กได้ถ้าตัวติ๊ก all ใช่ไหมก็คือฆ่าทุกตัวนะครับสามารถเปิด Auto Kill ได้นะนี่เห็นไหมทุกคนอันนี้ก็คือเราเปิด Auto Kill เฉยๆนะซึ่งก็สามารถเลือกได้นะครับผมเป็นซิงเกิลหรือ multi นะซิงเกิลก็คือตีตัวเดียวนะครับนี่เห็นไหม มันจะตีตัวเดียวนะครับนี่อย่างเช่นผมยืนสองตัวเนี้ยมันจะตีตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับแต่ถ้าเราเปิดเป็น multi ก็คือมันตีหมดเลยตีพร้อมกันนะครับมีสองตัวตีสองตัวพร้อมกันนั่นเองนะครับเราก็สามารถเปิด warp to kill ได้แบบนี้นะครับก็คือมันจะ warp ไปตีให้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นฟังก์ชัน stat นะครับก็จะมี auto claim daily reward auto claim hour reward นะครับก็คือรับรางวัลไอ้ตรงนี้นะครับจะเป็นรายวันกับรายชั่วโมงนะก็สามารถเปิด setting ไว้ได้แล้วก็ auto rank up นะครับ auto rank up คืออะไรคือตรงนี้ครับผมมันจะมีให้เรา rank up ตรงนี้นะครับก็ถ้าเราเปิดฟังก์ชันตัวนี้มันก็จะทำการ auto rank up ให้เรานะครับแล้วก็ level stat หรือ skill point นะครับนะก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถเซตให้มัน up auto ได้นั่นเองนะครับก็อย่างเช่นผมจะอัพเป็น damage กับ energy หรือว่าเอาอัพ coin ด้วยก็ได้นะครับก็ติ๊กไว้นะครับแล้วก็เลือกว่าอัพทีละเท่าไหร่นะครับแล้วก็กด auto level stat ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะทำการอัพไอ้ตรงนี้ให้แบบอัตโนมัตินะครับประมาณนั้นต่อมานะครับเป็น avatar leveling นะครับก็คือ auto level up avatar soul นะครับก็คือตรงนี้นะครับนี่มันก็จะทำการอัพ Avatar Soul ให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เหมือน Auto Rank Up เลยนะครับ แล้วก็ Auto Achievement นะครับ ก็คือเวลาเล่นไปนานๆเนี่ย แล้วเราทำแบบอะไรผ่านใช่ไหม มันจะขึ้นเป็น Achievement ตรงนี้นะครับ แล้วเราต้องมาคอยกด Claim All นะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถกด Auto Claim Achievement ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการรับ Achievement ทั้งหมดให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นหมวดหมู่สุ่มนะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นการสุ่มแบบพวกโทเค็นนะครับซะส่วนใหญ่นะนี่อย่างเช่น Dragon Rise ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดู Dragon Rise ใช่ไหมอย่างเช่นผมต้องการสุ่ม Dragon Rise นะครับ ผมก็เลือกไปเลยว่า Dragon Rise นะครับ แล้วก็กดสุ่ม Auto Roll ไปเลยนะครับ มันก็จะสุ่มให้แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเป็นแชมเปี้ยนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น Auto Equip Best Champion นะครับ ก็คือถ้าเราติ๊กทิ้งไว้ใช่ไหม แล้วเราสุ่มตัวหรือได้อะไรเพิ่มเข้ามาหรือว่าลบตัวอะไรนะครับ มันก็จะทำการหยิบตัวที่ดีที่สุดนะครับ เลือกตัวที่ดีที่สุดนะครับ มาเซตอยู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ Auto Hatch Egg นะครับ Auto เปิดไข่นั่นแหละนี่พอเปิดใช่ไหมมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับก็เราสามารถเลือกได้นะว่า หนึ่ง ตัวหรือ ห้า ตัวหรือ สิบ ตัวก็ได้แต่ว่า สิบ ตัวเนี่ยจะต้องเป็น game pass นะครับโอเคไหมก็คือถ้าทุกคนมี game pass เนี่ยก็คือติ๊กตรงนี้ได้เลยแล้วก็ choose map นะครับก็คือ map ที่ต้องการเปิดไข่นั่นเองนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่โลกหนึ่งใช่ไหมผมอยากเปิดไข่โลกสองอย่างเงี้ยอ่ะผมก็ติ๊กไปเลยเห็นไหมทุกคนอันนี้ก็คือเป็นไข่โลกสองนะครับเป็นโลกวันพีซนะมันก็จะไปเปิดให้ประมาณนั้นแล้วก็ของเรานะครับสคริปต์ panel ของเราเนี่ยมี auto sell ให้นะครับ auto sell champion นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจมานั่งเคลียร์กระเป๋านี่นะขี้เกียจมานั่งเคลียร์โอ้ยแบบ โอ้ต้องมานั่งลบ เนี่ยนั่งลบแบบเนี้ยคุณคุณไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องทำนะครับก็คือสคริปต์ของเราเนี่ยมี auto sell champion ให้นะครับก็เลือกระดับความ rare ที่ต้องการเอ้ยไม่สิเลือกระดับความ rare ที่เราไม่ต้องการนะครับก็คือต้องการจะขายมันนั่นแหละอ่ะอย่างเช่นผมอยากจะขาย common กับ uncommon นะครับผมก็เลือกไปเลยนะแล้วก็กด ห้า ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผม auto hatch ให้ดู อ่ะแล้วทีนี้กดไปดูกระเป๋านะครับ ตัวไหนที่เป็น common กับ uncommon นะมันจะขายให้เรา auto แบบนี้เลย ซึ่งก็ดีมากสำหรับใครที่ขี้เกียจมานั่งแบบไอ้นี่นะอ่ะเดี๋ยวผมเลือกหมดเลยก็ได้เอา Phantom Mythical อ่ะเอาทุกระดับเลยแบบโหดๆเลยเห็นไหมครับข้อดีของเราเนี่ยก็คือมันจะไม่ขายตัวที่เรา equip ไว้นั่นเองนะครับก็มันจะขายแค่ตัวที่เราไม่ต้องการนะครับแล้วก็เป็นแบบเหมือนตัวขยะนะครับเออตัวขยะประมาณนั้นโอเคก็ประมาณนี้นะครับต่อมาเป็น auto dungeon ครับก็คือลง dungeon auto นั่นเองนะครับก็ติ๊กไว้ก็ได้นะครับก็จะมี easy medium hard insane crazy nightmare leave นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะมาอัพให้เพิ่มนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็มี auto leave dungeon นะครับก็คือเราต้องการจะออก dungeon เมื่อ room เท่าไหร่เราก็สามารถ setting ตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่นผมต้องการแบบมันมี dungeon อันนึงใช่ไหมแล้วทีนี้ผมรู้สึกว่าตัวผมเนี่ยไม่ไหวในห้องประมาณห้องที่ สี่สิบไปแบบโอ้โหบอสหนามากนะครับเลือดเลือดเยอะเกินผมก็ติ๊ก auto leave แล้วก็ห้องห้องที่ สามสิบเก้า อย่างเงี้ยเออก็คือให้มันออกก่อนนะครับมันก็จะทำการออกจาก dungeon ให้เรา auto นั่นเองนะครับต่อมานะครับระบบนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับก็คือ Auto Quest นั่นเองนะครับซึ่ง Auto Quest เนี่ยมันก็จะโชว์แบบนี้เลยนะครับนี่อย่างเช่นผมต้องการทำ Auto Quest ในโลก แปด แล้วกันอ่ะ มันก็จะโชว์แบบนี้เลยนะครับว่าเราทำ quest อะไรไปบ้างนะครับกี่เปอร์เซ็นต์และเราทำเสร็จไปแล้วหรือยังนะครับนี่เราจะสามารถเลือกได้ตรงนี้เลยนะก็อันนี้มันจะเป็นโชว์แบบ World Viewer นะครับก็อันนี้ผมเลือกไว้เป็นโลกแปดนี่นะเลือกตรงนี้นะครับมันก็จะโชว์หมดเลยนะครับผมว่า quest หนึ่งผมทำผ่านไปแล้วนะครับก็คือ defeat Sakuri สามสิบ ตัวนะครับนี่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเลือดเท่าไหร่ complete ไปแล้วนะครับส่วน quest ที่ผมยังไม่เสร็จเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เป็น defeat Gilia นะครับ Gilia สิบ ตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าอันนี้มันยังขึ้นว่า in progress อยู่แสดงว่ามันยังไม่เสร็จมันอาจจะมี quest ที่แบบว่าให้ไปฆ่าตัวอื่นด้วยร่วมด้วยนะครับมันก็เลยยังไม่เสร็จนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น quest ตรงนี้แถวๆนี้แล้วกันนะครับแล้วก็จะมี number format นะครับก็คือเลือดตรงนี้นี่ทุกคนเห็นไหมมันจะมี สองจุดสองเก้า ยู ดี อันนี้ก็คือเลือดมอนที่ quest มันกำหนดให้เราไปฆ่านะครับอย่างเช่น quest นี้นะครับมันให้ผมเนี่ยไปฆ่ามาเดระนะครับสิบตัวนะครับตอนนี้ quest ทำไปแล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เลือดของมาเดระเนี่ยมีอยู่ ห้าจุดสี่หก คิว เอ็น ดี นะครับก็คือเราสามารถเลือกตรงนี้ได้ว่าจะให้มันเป็น short หรือ static ก็คือถ้าเราเลือกเป็น static มันก็จะโชว์เลือดตรงนี้เลยว่าเลือดเนี่ยมี ห้ จุดหกสี่ศูนย์ e บวกสี่สิบแปด ก็คือมีเลขศูนย์ต่อท้าย สี่สิบแปด ตัวนะครับ ก็เราสามารถกด Auto Claim Quest ไว้ได้นะครับ แล้วก็เลือกเพจนะครับอ่าสมมติผมต้องการทำโลกแปดใช่ไหมนี่ผมเลือกโลกแปดนะ ก็ให้กดมาที่เพจแปดนะครับ ก็คือตาม number ก็คือตามหมายเลขของโลกนั้นเลยนะครับ อันนี้อย่างเช่นผมเลือกโลกแปดผมก็ติ๊กเลยเพจแปดนะครับ แล้วก็เลือก quest ที่เราต้องการทำนะครับ quest ที่ผมต้องการทำก็จะเป็น quest เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หกอ่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หกหรือติ๊กไปทุกอันก็ได้นะครับ จริงๆ ระบบของเรามันฉลาดนะครับ ก็คือมันทำอันไหนไปแล้วมันจะข้ามไปทำอันใหม่นะครับ ก็คือแบบติ๊กไว้ทุกอันก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสเนาะโอเค แล้วก็กด Auto Quest ไปเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมาทำ quest ให้เราแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้า quest นี้เสร็จใช่ไหม quest ต่อไปคืออะไรอ่ะหกศูนย์หกเอ้ยไม่ใช่เออหกศูนย์หกถูกแล้วนะครับ ถ้าสมมติมันทำ quest นี้เสร็จ มันก็จะไปทำ quest หกศูนย์หกให้เราอัตโนมัตินะครับ ต่อมานะครับเป็น Auto Exchange หรือว่าหมวดหมู่ Exchange นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ย เราจะต้องเลือกหมวดหมู่ Exchange ที่เราต้องการก่อน อย่างเช่น ผมต้องการเลือกเอ่อเป็นอะไรดีอ่ะ เอาเป็น food แล้วกัน เดี๋ยวผมขอไปดู food ก่อน นี่ food อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมมี Exchange Coin อยู่ สองร้อยสี่สิบแปด นะครับ ผมต้องการแลก chocolate bar อย่างเงี้ย ผมก็เลือกมาเลย อ่าชื่อร้านมันชื่ออะไร ชื่อร้านมันชื่อ Food Shop นะครับ นี่นะ เราต้องจำตรงนี้ไว้นะ ชื่อร้าน Food Shop ใช่ไหม ผมกดมาเลย Food Shop อ่ะ มันก็จะขึ้นนะครับว่าเราต้องใช้ Exchange Coin หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เพื่อแลกเป็น Fried Egg อะไรเงี้ยหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนที่เราต้องการแลกนะครับ แล้วก็จำนวนที่เราจะได้กลับมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองแลก chocolate bar ให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่จำนวนที่เราต้องการแลกหนึ่งครั้งได้นะครับ ก็กดไปเลย Auto Exchange นะครับ นี่ไหม มันก็จะทำการแลก chocolate bar ให้เรานะครับ ซึ่งไอ้หมวดหมู่ตรงเนี้ยมันมีเยอะมากนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นโลกใน dungeon ก็สามารถ exchange หรือว่าแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับ ก็เราก็แค่ต้องเลือกหมวดหมู่นี่ อย่างเช่นหมวดหมู่ฮาโลวีนใช่ไหมเผื่อบางคนแบบขี้เกียจเดินไปแลกอะไรเงี้ย ต้องการใช้ Auto Exchange นะครับ สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ นี่อย่างเช่นผมเลือกเป็น Auto Exchange ในหมวดหมู่ของ Halloween Shop ก็จะโชว์เลยนะครับว่าไอเทมอะไรกี่ชิ้นแลกแล้วจะได้ไอเทมอะไรอย่างอันนี้อย่างเช่น Blue Bone นะครับ ยี่สิบ ชิ้น เราจะแลก Halloween Token ได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ซึ่งเราก็สามารถดูตัวเลข number ได้นะ เพื่อที่จะมาอ้างอ้างอิงกับเอ่อ exchange ที่เราต้องการแลกเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมต้องการแลก Blue Bone ใช่ไหม อันนี้มันอยู่ ไอ ดี หนึ่งนะครับ ผมก็ดูเลยนี่ ไอ ดี หนึ่งเห็นไหมมันจะตรงกันนะครับ หรือว่าจะเป็น Zombie Head นะครับ หัวซอมบี้นะครับ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด อ่ะผมก็เลือกมาเลยหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นี่เห็นไหมทุกคนมันก็จะ Zombie Head นะเห็นไหมก็ขึ้นตามตรงนะครับ ต่อมานะครับเป็น auto upgrade นะครับอ่าไออัปเกรดตรงนี้เนี่ยก็คืออัปเกรดใน dungeon นั่นแหละทุกคน แต่ว่าผมเอามาใส่ panel ให้ทุกคนแบบว่าเออใช้ได้สะดวกสบายขึ้นนะครับนี่ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะสามารถเลือกได้ตามในนี้เลยนะครับอยากอัพอะไรก็ดูชื่อในนี้นะครับแล้วก็เอามาติ๊กใส่ตรงนี้นะครับติ๊กไปเลยแล้วก็กด auto upgrade มันก็จะทำการอัปเกรดให้อัตโนมัติประมาณนั้นเลย ต่อมานะครับเป็นทรัพยากรหรือว่า resource นั่นเองนะครับหมวดหมู่ตรงนี้เนี่ยก็คือ auto resource ปกตินะครับอย่างเช่น เราต้องการหาโทเค็นหรือหาไอเทมอะไรต่างๆ ซึ่งในที่นี้เราอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยไอเทมตรงเนี้ยมัน drop ที่ไหนนะครับอย่างเช่นนะครับในเคสนี้ผมต้องการหา Haki token ซึ่งอาจจะเล่นไปนานแล้ว แต่ว่าลืมว่าเอ้ยไอโทเค็นนี้มันหาที่ไหน เราก็แค่ติ๊กนะครับผมหา Haki token แล้วก็กด auto resource นะครับมันก็จะทำการวาร์ปมาที่โลกที่มีไอเทมนั้น drop แล้วก็ทำการฆ่ามอนนะครับให้แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามันขึ้นนี่เห็นไหมผมก็จะได้ Haki token แบบนี้มานะครับก็คือเป็น auto resource นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการหาไอเทมไหน สามารถเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็มันจะทำการไปหาไอเทมนั้นให้เรานะครับโอเค แล้วก็หมวดหมู่ตั้งค่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือสามารถตั้งค่า config save config หรือว่าส่ง config ให้เพื่อนได้นะครับ แบบว่าเอ้ย setting นี้ดีนะเออฟาร์มอะไรเงี้ยนะครับ ก็ <coughs> สามารถส่งให้กันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับฟังก์ชันตัวนี้ผมก็เป็นสคริปต์ panel farm นะครับของ Somtank นะครับ แล้วก็ Oxybug Combo ด้วยนะครับ ก็คือมี Oxybug มาช่วยทำด้วยนะครับ ก็ราคาก็ประมาณนี้เลยนะครับ สามารถไปซื้อได้นะครับ ที่เว็บ somtank dot xyz เลยนะครับ ผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ